นาตาลีโอเดน เป็นพี่สาวต่างแม่ของเบลิต้า แม้จะไม่ใช่ทายาทสายตรงที่คัลลอนยอมรับ แต่เธอก็เป็นลูกเพียงคนเดียวที่ยังอาศัยอยู่ที่คฤหาสน์ ระหว่างทั้งเธอและลูเจอร์ เป็นตัวละครที่มีความสามารถมากจนถึงขนาดที่โอเดนขาดไปไม่ได้ และในขณะเดียวกัน เธอยังเป็นคนที่ถือดาบตามคำสั่งของคัลลอนด้วย แต่นาตาลีกับเบลิต้ากลับเป็นพี่น้องที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเกินคาด ซึ่งพบได้ยากในตระกูลโอเดน หลังจากที่คังฮยอนอาได้เข้ามาสวมร่างของเบลิต้า ในเวลาแบบนี้นี่ ควรจะนับว่าฉันโชคดีที่นาตาลีโผล่มาพอดีหรือเปล่านะ ว่าแต่ทำไมถึงทำสีหน้าแบบนั้นล่ะ ไม่เห็นหรือไงว่าตอนนี้ฉันกำลังโดนคุกคามอยู่ ฉันมาขัดจังหวะหรือเปล่าคะ ฉันไม่เคยแม้แต่จะคิดเลยนะคะว่าเบลิต้ากับท่านดยุคจะมาอยู่ด้วยกัน เอ๊ะ หรือเธอคิดว่าตอนนี้ฉันกับโนอาห์กำลังแอบนัดเจอกันงั้นเหรอ เข้าใจผิดกันไปไกลขนาดนั้นได้ยังไง น่าเสียดายนะครับ ผมยังอยากจะสนุกกับการแอบเจอกันลับๆอีกสักหน่อยแท้ๆ อีตาคนนี้นี่พูดอะไรของเขาอีกล่ะเนี่ย ท่านคะ ฉันขอตัว อะ หายเจ็บแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเกิดบาดเจ็บขึ้นมาอีกก็มาหาผมนะครับ เพราะคุณเป็นผู้มีพระคุณของผม ไอ้หมอนั่นน่ะ ผมจะฆ่าให้ฟรีๆเลย ไว้เจอกันใหม่นะครับ ว้าว ถึงเขาจะดูเป็นผู้ชายที่น่าขนลุกไปหน่อยแต่ก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย เป็นไงมาไงน้องสาวฉันถึงมาอยู่กับผู้ชายคนนั้นสองต่อสองได้ล่ะ ถ้าแอบมาเจอกันแบบลับๆจริงๆ ก็ขอโทษนะที่เข้ามาขัดจังหวะ ดูท่าสายตาของเธอจะมีปัญหาแล้วมั้ง ให้ฉันเลื่อนจัดการเรื่องที่เธอขอไปสักพักก็แล้วกันดีไหม ชะ ขี้งกชะมัด ยัยน้องสาวจอมโหด <laughs> ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ล่ะ จะมองยังไงก็ดูเหมือนว่าท่านดยุคจะสนใจเธอนี่ <sighs> ก็คงจะทั้งอยากรู้แล้วก็สนใจนั่นละมั้ง แต่มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดหรอกนะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ไม่ต้องห่วงนะ ยังไงฉันก็ไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกท่านพ่อที่จงเกลียดจงชังนกฮูกที่เป็นศัตรูตามธรรมชาติอยู่แล้ว เอ๊ะ จะว่าไปแล้วเมื่อไม่นานมานี้ฉันก็เคยได้บังเอิญเจอผู้ชายคนนั้นนะ ท่านดยุคน่ะเหรอ อืม เคยเจอเมื่อไหร่กันนะ เหมือนฉันจะเคยบังเอิญเจอเขาระหว่างทางพอดี คนที่ปกติจะเมินกันแล้วเดินผ่านไป ไม่รู้ทำไมวันนั้นเขาถึงมาชวนฉันคุยขึ้นมา เขาชวนคุยเรื่องอะไรเหรอ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก คุยกันได้แค่ไม่กี่คำจู่ๆเขาก็ทำหน้าผิดหวังอย่างรุนแรงขึ้นมาซะงั้น ไม่อยากจะเชื่อเลย จะว่าไปแล้ว ตอนนั้นเองก็เหมือนกันนี่ อย่าบอกนะว่าเขาไปเจอพวกลูกงูทั้งหมดเพื่อตามหาฉันงั้นเหรอ เขารู้ได้ยังไงกันว่าฉันคือโอเดน หรือว่าเขาตั้งใจจะปราบปรามโอเดน ก็เลยลองมาเจอทุกคนจนสังเกตเห็นฉันเข้าโดยบังเอิญงั้นเหรอ ฮ่า ช่วยไปส่งฉันที่ห้องรับรองหน่อยสิ แค่โดนลูเจอร์ตบหน้ายังไม่พอ ต้องมาเจอกับท่านดยุคอีก วันนี้เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว รับทราบ ยังไงก็เถอะ ถ้าหมอนั่นยังไม่แก้นิสัยขี้โมโหของตัวเองแล้วก็ ตอนขึ้นเป็นผู้นำตระกูลจะต้องวุ่นวายมากแน่ๆ ให้ตายสิ หัวหน้าหน่วยเกรแฮม งานเลี้ยงไม่สนุกหรือไง องค์รัชทายาท <laughs> ฉันไม่เห็นนายเต้นรำสักเพลง พวกเลดี้ที่เล็งนายอยู่ ตอนนี้คงร้องไห้กันหมดแล้วมั้ง หน้าที่ของกระหม่อมคือการดูแลฝ่าบาทและองค์ชายจะมัวไปเต้นรำได้ยังไงกัน แค่ไปเต้นรำสักเพลงจะเป็นไรไป ถ้าเป็นหัวหน้าหน่วย ถึงจะกำลังเต้นรำอยู่ก็คงพร้อมจะรับมืออยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนี่ นั่นมันก็ใช่ ความจริงแล้วกระหม่อมโดนปฏิเสธมาน่ะพะยะค่ะ ปฏิเสธ เดี๋ยวนะ มีเลดี้คนไหนที่กล้าปฏิเสธเซอร์ได้ลง เกรแฮม เคอร์ติสถูกปฏิเสธเนี่ยนะ ครั้งแรกในชีวิตเลยละสิ หรือว่านายไปขอผู้ชายเต้นรำมาเหรอ <laughs> กระหม่อมเป็นคนขอเต้นรำเชียวนะ ถึงอีกฝ่ายจะเป็นผู้ชายคิดว่าเขาจะปฏิเสธได้ลงหรอพะยะค่ะ เฮ้ย น่าหมั่นไส้ชะมัด แต่ก็ถูกของนายแล้วนะ เฮ้ย นั่นละ เซอร์หน้าตาดีขนาดนั้น ฉันถึงอดสงสัยไม่ได้ว่าเลดี้คนไหนที่กล้าปฏิเสธได้ลงนะ คราวหลังถ้ามีโอกาสนายก็บอกฉันด้วยล่ะ <laughs> พะยะค่ะ ถ้ามีโอกาสกระหม่อมจะบอกแน่นอน ฮ่า ทำไมนะ ทำไมกัน แค่เรื่องบทลงโทษเสียชีวิตฉันก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วแท้ๆ เควสลับความประทับใจของเกรแฮม เคอร์ติสสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานเรียบร้อยแล้ว บรรลุเงื่อนไขในการสร้างเอนดิ้งลับแล้ว เพิ่มรูทใหม่ที่สามารถพบกับเอนดิ้งของเกรแฮม เคอร์ติสได้แล้ว ทำไมถึงมีรูทของเกรแฮม เคอร์ติสมาด้วยล่ะเนี่ย